สะบักอาจจะตัวเอ่อตัวศอกกับตัวไหล่ค่ะต้องตรงกันเนาะหรืออาจจะศอกสูงกว่าไหล่นิดนึงแต่เราจะไม่วางมือแบบให้ศอกต่ำกว่าหัวไหล่แบบนี้นะคะ
ท่านี้ทำอาทิตย์ที่แล้วทำแล้ว
ประมาณนี้ อ่าท่านี้เคยทำไปแล้วแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ลองเพิ่มเวทดูว่าไหวไหมนะคะ
อ่าฮะ ลองดูสิลูก ท่าเดิมที่หนูเคยทำ
อ่าเดี๋ยว ข้างนี้ก็งอเข่าขึ้นนิดนึงแล้วกดผ้าไว้ตลอดระหว่างทำเลยนะคะคือช่วงที่เรายกช่วงที่เราผ่อนก็คือกดค้างไว้เลยตัวเข่าเหมือนเดิมนะเดี๋ยวพี่เริ่มจากสองกิโลก่อนนะคะหนักนิดนึงโอเค
งอเข่าขึ้น
ต้องหายใจด้วยใช่ไหม
หายใจปกติเลยค่ะต้องหายใจด้วย <laughs> ต้องหายใจด้วยเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเราต้องเอาออกซิเจนมาใช้บางคนแบบจะชอบเผลอลืมหายใจอะไรเงี้ยเวลาขึ้นนะคะท่านี้เราจะพยายามเกร็งตัวเอ่อที่พี่จิ้มตรงนี้เนาะด้านในสะบักแล้วยกขึ้นเดี๋ยววันนี้ค่ะจะทำแบบนี้แทนนะก็คือให้เอาศอกอะค่ะตัวแขนทั้งท่อนเนาะลอยขึ้นจากเตียงแค่นี้เลยแล้วผ่อนลงเวลาลอยขึ้นค่ะอาจจะค้างไว้นิดนึงสักประมาณ สามถึงห้า วินาทีเดี๋ยวค้างไว้สามวิก่อนก็ได้หนึ่ง สอง สามแล้วผ่อนช้าๆหนักไปไหมคะสองโลได้อยู่ใช่ไหมคะต้องทำสิบทีเลยนะเดี๋ยวขึ้นสูงนิดนึงหนึ่ง สอง สามครั้งที่สองพยายามกดตัวเข่าลงนิดนึงนะคะหนึ่ง สอง สามครั้งที่สามศอกสูงกว่านี้นิดนึงโอเคหนึ่ง สอง สามครั้งที่สี่สังเกตพอศอกสูงมันจะทำยากขึ้นนะคะหนึ่ง สอง สามครั้งที่ห้าเกร็งเข่าด้วยนะหนึ่ง สอง สามครั้งที่หกศอกสูงนิดนึงโอเคขึ้นใหม่นะคะหนึ่ง สอง สามครั้งที่เจ็ดหนึ่ง สอง สามครั้งที่แปดขึ้นตรงๆเลยหนึ่ง สอง สามครั้งที่เก้าสุดท้ายหนึ่ง สอง สามครั้งที่สิบวางได้เลย